เรานำเสนอเรื่องราวของ นายตำรวจนายหนึ่ง
ค่ะ
เรียกกัน ในกลุ่มนักข่าวสายทำเนียบว่าพี่หนุ่ย บางคนก็เรียกรองหนุ่ย
อืม
เพราะ คนที่ชื่อหนุ่ย บอดี้การ์ดนายกรัฐมนตรี เป็นนายตำรวจ ยศพันตำรวจเอก
ค่ะ
ตำแหน่งเป็นรองผู้การสันติบาล
ค่ะ
ดังนั้นจะเรียกพี่หนุ่ยดังนั้นจะเรียกรองหนุ่ยคือรองผู้การหนุ่ย
ก็คือคนเดียวกันแหละ
ถูกหมดก็คือคนเดียวกัน
อืม
หรือจะเรียกว่าบอดี้การ์ดนายก
ก็ได้ก็ไม่ผิด
บอดี้การ์ดประจำตระกูลชินวัตรถูกหมดนะครับก็คือคนเดียวกัน
อืม
เวลาพูดถึงหนุ่ยทำเนียบมีอยู่คนเดียวก็คือพันตำรวจเอกวทัญญูวิทยาภโลไทย
พโรไทย
วันศุกร์ที่ผ่านมาเรา เราเรียบเรียง เส้นทางชีวิต อันสุดแสนจะโลดโผนโจนทยานฉูดฉาดดราม่ายิ่งกว่าละครหลังข่าวของ ของรองหนุ่ยของพันตำรวจเอก
เออ หรือพี่หนุ่ยอืม
วทัญญูโอ้โห
ค่ะ
ชีวิตของบอดี้การ์ดนายกตำรวจนายนี้ เข้มข้นจริงๆ
เออ ตื่นเต้นเร้าใจ ใช้คำแบบนี้โลดโผน
เราใจเรา
มีขึ้นสุดมีลงด้วย
เราใจได้ทุกระยะ เราใจได้ทุกระยะแต่สรุปได้ว่า
มีทั้ง
ชีวิตแกเนี่ยยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิต
ใช่ค่ะแมวเก้าชีวิตสู้ไม่ได้
แต่คราวนี้ แต่คราวนี้มันต้องซ่อมข้อมูลนิดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นข้อมูลยุคปัจจุบัน
อืม
ต้องซ่อมนิดหนึ่งซ่อมอย่างไรติดตามไปเรื่อยๆเอาเพจที่หนึ่งขึ้นจอ
ต้องติดตามค่ะ มาดูค่ะ
โอเค อันนี้ขอ intro เป็นการเขย่าขวดเล็กๆรองหนุ่ย
ค่ะ
ย่อจากรองผู้การหนุ่ย พันตำรวจเอกวทัญญูวิทยาภโลไทย
ค่ะ
ตำรวจเก้าชีวิตแต่ผมอยากจะใช้คำว่า ตำรวจที่มีเส้นทางชีวิตยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตนะ
อืมยิ่งกว่า
บริการห้านายกประจำตระกูลชินวัตรนั่นแหละตั้งแต่คุณทักษิณยันถึงคุณแพทองธาร
ค่ะ ปัจจุบันเลยนะ อืม
ปัจจุบันก็อายุแค่ห้าสิบสี่เองนะ
ใช่ค่ะชีวิตข้าราชการอีกยาวไกลอืม
น้อยมาก นรตสี่สิบเก้า
ค่ะ
เริ่มต้นที่ตชด
ค่ะ
จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อเข้าไปอยู่ในทีมบอดี้การ์ดอดีตนายกทักษิณช่วงก่อนรัฐประหารปีสี่เก้า
สี่เก้า นั่นคือจุดเริ่มต้นจุดพลิกผัน
ชีวิตแกก็ ขึ้นก็ขึ้นแบบโลดโผนโจนทะยานเวลาจะลงก็ลงแบบโลดโผนโจนทะยาน
ลงก็ลงมันนะ สุดเหมือนกันนะ อืม
ตัดตอน มาในยุคในสมัยปัจจุบันดีกว่าผม
เอาปีปัจจุบัน
ผมจะย้อนกลับไปแค่ หลังคสช.รัฐประหารปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
เอาเอาเอาแค่นี้เอาช่วงสิบกว่าปีนะ
อืม อืม
ในช่วง หลังลุงตู่รัฐประหารเนี่ย ชีวิตของเอ่อรองหนุ่ยแกพิสดารพันลึกจริงๆนะ
ถือว่า
สมัยปีห้าเจ็ดแกยังเป็นแค่ผู้กำกับนะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆหลังรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ดแกก็แกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ หนีหัวซุกหัวซุนต้องเก็บตัวเงียบเนี่ย
เออ เงียบกริบ
กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก็เจอเลยค่ะ ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงถูกพักราชการด้วย เพราะมีภาพไปทำหน้าที่บอดี้การ์ดให้กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ขณะไปดูฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย แต่ในที่สุดก็รอดมาได้และได้กลับเข้ารับราชการอีกครั้งอย่างน่าประหลาด
ที่ใช้คำว่าอย่างน่าประหลาดก็เพราะว่า
ใช้คำว่าน่าประหลาด
ก็เพราะว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังอยู่ใต้ร่มเงาอยู่ในอุ้งมือ
รัฐบาลลุง
ของรัฐบาลลุงตู่
ใช่ค่ะ
ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงถูกสั่งพักราชการหลักฐานก็ชัดเจนขนาดนั้นขนาดนั้น
พักราชการด้วยนะ อืม
หลักฐานก็ชัดเจนขนาดนั้นไปเป็นบอดี้การ์ดนายกยิ่งลักษณ์ที่รัสเซีย
ภาพคลิปเห็นชัด
แต่ยังสามารถกลับเข้ารับราชการได้อีกครั้งไม่แค่นั้น
กลับเข้ารับราชการได้ ปี
สองปีต่อมา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ ปี หกสี่ นะคะ ผงาดได้ขึ้นเป็นรองผู้กำกับด้านผู้เชี่ยวชาญการข่าวของ เรียกว่าสันนิบาต
รัฐบาล
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลของใครครับ
ก็ยังเป็นลุงตู่อะ
ยังเป็นลุงตู่
ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่เลือกตั้ง
ยังเป็นลุงตู่
ยังไม่ได้เลือกตั้ง
ยังเป็นลุงตู่ยังอยู่ในยุคของลุงตู่
เห็นไหมผกผันในช่วง
สุดยอด
รัฐบาลลุงอ่ะ
สุดยอดโอ้โห
อืม
คราวนี้หลังพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหก นี่ไม่ต้องบอกเลยว่าชีวิตอนาคตของรองหนุ่ยจะเป็นอย่างไร
รองหนุ่ยรองหนุ่ยฟังให้ดีนะจากผู้กำกับได้เด้งขึ้นเป็นรองผู้การในยุคของลุงตู่นะ
ใช่
ดังนั้นมาถึงยุคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้ารองหนุ่ยจะพูดพลาดขึ้นมาเป็นผู้การไม่ควรนินทา
อ่า ใช่
ถ้าจะนินทามันต้องนินทาตั้งแต่สมัยลุงตู่
ทำไมได้ ใช่ไหม
ใช่
สงสัยตรงนี้ใช่ไหม อย่าสงสัย อืม
หลังเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ ลองหลุยคนนี้แหละ
รองผู้การหนุ่ยได้กลับมาทำหน้าที่บอดี้การ์ดนายกอีกครั้ง
ตั้งแต่นายกเศรษฐาจนถึงปัจจุบันนายกแพทองธาร
มีข่าวว่ารองหนุ่ยได้รับการโปรโมทสองครั้งสองครั้งครั้งแรก
เลื่อนชั้นอืม ครั้งแรกเขาบอกว่าข้ามห้วยไปเป็นผู้อำนวยการกองในสำนักงานปยป ย้ำนะ ผู้อำนวยการในสำนักงานปยป ซึ่งเทียบเท่า ซี เก้า สูง
ด้วยความเคารพศุกร์ที่ผ่านมาหมาแก่รับสารภาพหมาแก่ฟั่นเฟือนหมาแก่
ค่ะ
error หมาแก่บอกว่าข้ามห้วยไปเป็นผอ.ในสำนักงานปปส
ปปส ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับข้ามห้วยไปเป็นผอ.กองในสำนัก
ปยป
ปยปสำนักปยปย่อจากอะไรครับสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความ
คือ สำนัก และความ มั่นคง
สร้าง
และปองดอง
สร้างความสามัคคีและปรองดอง
สร้างความสามัคคีและปองดอง อืม
เหนื่อยจริงๆอีกครั้งนะฮะสำนักงานปยสย่อฉากสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองที่ทำการก็อยู่ที่ตึกกพเก่าชั้นสี่ข้างๆทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ under สำนักนายกอืม
ปยถูกต้องสังกัดสำนักนายก
ใช่ค่ะสังกัดสำนักนายก under
ตั้งโดยคำสั่งคสช.
ใช่แล้ว
ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับ
แผน
บทบัญญัติ
แผนยุทธศาสตร์หรือเปล่า
บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย บทบัญญัติหมวดที่ว่ากันด้วยเรื่องประเทศไทยจะต้องมียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ประเทศไทยจะต้องมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ประเทศไทยจะต้องมีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ดังนั้นจึงต้องมีสำนักงาน
ปยป
ปยป.เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเป็นมือไม้เป็นกลไกรองรับยุทธศาสตร์ชาติรองรับแผนปฏิรูปประเทศเอาเข้าไป
พี่ไหนแล้วถ้าไม่มีแผนยุทธศาสตร์ชาติสำนักงานนี้ยังอยู่ไหม ถ้าในอนาคต
ไม่ทราบไม่ทราบเอากันอย่างนี้ครับครั้งที่สองมีข่าวว่ารองหนุ่ยจะได้รับการโปรโมทจากผอ.กองในสำนัก
อืม
สำนักงานปยป.สี่เก้าศูนย์ได้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งในตำแหน่ง
ผู้การสันติบาลสามคุมพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลพื้นที่ที่ดูแลอยู่แหละดูแลท่านนายกอยู่แหละ เห็นว่าจะต้องรอเข้ารอบนี้ใช่ไหมคะ
สรุปว่า
สรุปว่ารองหนุ่ยเหนือกว่าแมวเก้าชีวิตใครว่าแมวเก้าชีวิตนี่เจ๋งแล้วนี่เจ๋งกว่าอีก
คิดดูนะคิดดูนะ
อืม
สมัยรัฐบาลลุงตู่ปีหกสองถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงถูก
พักราชการด้วยอ่ะ
พักราชการแต่ก็สามารถรอดมาได้กลับเข้ารับราชการได้อีกครั้งอย่างน่าประหลาด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังเป็นยุคของลุงตู่ อยู่ๆก็พรวดขึ้นมาเป็นรองผู้การสันติบาล
ขึ้นรอง อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง ถ้ารองหน่วยจะพูดพลาดขึ้นมา เป็นผู้การด้วยวิธีพิเศษ
ไม่ได้
ก็คือข้ามห้วยไปอยู่ที่อื่นสักไม่กี่เดือนแล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็ขึ้นผู้การ
อ๋อนี่ทำได้
กก็ก็อย่าไปคิดเยอะเลย
อย่าไปคิดเยอะ
ถ้า จะคิดเยอะถ้าจะ ตั้งคำถามนู่นต้องย้อนกลับไปตั้งคำถามสมัยรัฐบาลลุงตู่
ปีหกสี่ ปีหกสี่
นี่ผมออกตัวให้แล้วนะครับนั่นแน่
อืม อ่ะ